เอาละค่ะ เรามาดูข่าวของเราดีกว่านะคะ ข่าวแรกเอาใจคู่จิ้นนะคะ จากซีรีส์เรื่อง Knockout ค่ะ เรื่องนี้เขาเป็นพระเอกเนี่ยเขาเป็นนักมวยนะคะ ก็คือน้องกันเนอร์แล้วก็น้องไนซ์ค่ะ จะมาเล่าความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปพระเอกเนี่ยเขารับบทเป็นนักมวยใช่ไหมดังนั้นเรื่องหมัดหมัดมวยมวยเรื่องบู๊นี่โอ้ยสารพัดจริง ๆนะคะ เอาเป็นว่าใครอยากฟังสัมภาษณ์ของคู่จิ้นคู่นี้ ที่เขาบอกว่าเคมีมันโดนจิตโดนใจซะเหลือเกินอ่ะอย่ารอช้าไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Knockout หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับ
มันน็อกล็อกหัวใจครับ
ผมกันเนอร์ครับ รับบทเป็นธัน
ผมไนซ์บริพัฒน์ครับรับบทเป็นคีนครับ
เนื้อเรื่องอ่ะ ใช่ ชื่อเรื่อง Knockout
มัด
ซึ่งมันก็คือนักมวยใช่ Knockout หมัดน็อกล็อกหัวใจก็คือเป็นนักมวย
มันน็อกล็อกหัวใจเออใช่เกี่ยวกับมวย อืม
ครับผมซึ่งผมเองเนี่ยรับบทเป็นธันครับ เป็นนักมวยที่ ข้างนอกเนี่ยเหมือนจะดูแบบว่าเป็นคนแข็งๆแต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นคนที่นุ่มนิ่มมาก ทีเนี้ยเขาก็จะเป็นคนที่มีกำแพงในหัวใจสูงมาก จนได้มาเจอกับนี่คีน
ใช่
ครับ กำแพงหายไปเลย ไอ้คำว่านักมวยดาวรุ่ง ไอ้ฉายาที่เคยมีมาก่อน
ไอคนไร้หัวใจ
อะไรนะ คนไร้หัวใจหมัดซ้ายไร้หัวใจ
เออ เออ
ปืนใหญ่ป่าพยัคฆ์อะไรอย่างเงี้ยหายไปหมดเลยพอเจอเขา
เออ เออใช่แบบว่า กันเนอร์พูดไปถึงแบบเรื่อง part หวานหวานแล้วของผมก็จะเป็น part ดราม่าเออเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ขายหวานอย่างเดียวมันขายความเข้มข้นของ story แต่ละตัวละครด้วยอย่างเช่นตัวผมเนี่ยก็จะเป็นรับบทเป็นคีนครับในเรื่องก็จะเป็นคนธรรมดาที่แบบอยู่ๆเจอปัญหาในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้เขาแบบต้องหาทางออกแล้วก็ไปเจอกับธันที่เป็นนักมวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช
ทั้งส่องคนอยู่ใกล้กันก็เลยแบบมีความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งแล้วก็ค่อยเติบโตกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
เขาชนะผมทุกทางอยู่แล้วอ่ะ
เอ้ยเห็นไหมเขายอมผมแล้ว
ผมนึกไม่ออกเลยอ่ะว่าผมจะเอาอะไรไปชนะเขาอ่ะ
<laughs> อ่ะผมว่าเขารู้ตัว เขาเป็นคนที่ชอบแบบ สู้ด้วยสายตาเออแล้วแบบ
อ่า
ใช่แล้วเขาชอบเอาหน้ายื่นเข้ามาเวลาเขาจะสู้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ยืนอย่างนี้ <laughs> ก็น่ายืนอย่างนี
เอออย่างนี้อย่างนี้ต้องไปดูในซีรีส์ว่ามันแบบยื่นยังไงเออ
้ เออ ครับ เขาชอบอ้อนอ่ะ คือแบบเฮ้ยทันทันอะไรอย่างเงี้ยเรา
ตามตื้อด้วยชอบตื้อชอบตื้อ
ใช่ เขาบอกว่าน้ำซ้อหินทุกวัน หินยังก่อนเนื่องจากเป็นซีรีส์เรื่องแรกอ่ะเราก็มีความคาดหวังว่าเออมันจะต้องเป็นรักใสๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม เออเออ
เป็นรักแบบมัธยมมหาลัย
เออมาหวานหวานอะไรเงี้ย
ที่ดูแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
จีบกันงุงงิงงุงงิงกันอะ
อ่าจีบกันแบบ อะไรอย่างงี้
เงี้ย
อ่ะแต่พอมาเจอเรื่องแรกเป็นไงครับ location แรกสนามมวย เออ
เออ
นักมวยมาเลย และสิ่งที่ยากกว่าการจำ dialogue คือการจำคิวบู
อืมใช่ สำหรับเขาแบบคิวบูแบบที่หนึ่งเลย
ใช่ คิวบูก็คือ เวลาสู้แบบตัวต่อตัว
อืม
สู้กันสองคนอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เวลาที่ต้องสู้กันหลายๆคนอ่ะแบบสู้กับพวกนักเลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะมันต้องจำคิวแบบเยอะมากเตะคนนี้เสร็จหันไปต่อยข้างหลังต่อโอ้โห
อืม
ไม่คนนี้คือ
ไม่ผมไม่ต่อย
ไข่ไว้ไข่ในหินอันนี้คือรักษาไว้ ใช่
ตอนนิยายตอนอ่านนิยายคือมันมีนิยายมาก่อนครับเออเนาะเอาหมัดน็อกล็อกหัวใจมีนิยายมาก่อนซึ่งผมอ่านนิยายมาแล้ว ในนิยายมันคือรักใสๆที่แบบเป็นลูกคุณหนูเข้าไปในค่ายมวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเจอกับ หนุ่มนักมวยที่แบบเออคอยนู่นนี่นั่นกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอ่านบทอะตอนอ่านบทอะคืออึ้งมากว่า มันดราม่าขนาดนี้เลยเหรอมันมีความเข้มข้นของตัวทุกตัวละครเลยแบบ แล้วพอแบบมารีทูอีกทีหนึ่งอะดราม่าแทบทุกตอน ผมต้องโดนกระทืบโดนต่อยโดนถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะไม่ใช่นะแต่ว่ามัน
ผมไม่เคยทำเขาเจ็บตัวเวลาที่เขามากับผมอ่ะผมจะไม่ยอมให้เขาเจ็บตัวเด็ดขาด
คนอื่นทำ เขาจะคอยปกป้องผมตลอดเออแต่ผมอาจจะหนักไปในเรื่องดราม่าซะมากกว่าใช่ก็แบบมีความยากนิดนึงแต่ว่าช่วงเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยคุณครูเขาก็บอกเทคนิคบอกวิธีการมันก็เลยทำให้แบบเวลาถ่ายจริงๆอะมันง่ายขึ้น
ใช่
ติดตามได้นะคะ ทุกวันศุกร์เวลาทุ่มครึ่งทางแอปพลิเคชัน VTV นะคะ รับรองว่าโดนใจแฟนคลับแน่นอนค่ะ